นี่ครับเป็นการตัดแต่งมังคุด นี่นะครับเห็นไหมฮะ ผมตัดแต่งแบบโกลนเลย เห็นไหมครับ คือว่า ตัดลงมาเลยประมาณสักสามเมตรนิดๆนะครับ ตัดลงมาโกนเลย เราก็ได้ส่วนที่ เราได้คือว่าเนี่ยนะครับ เราทอนมาเห็นไหมครับ ทอนเนี่ยเป็นไง ยาวมากเลย ยาวประมาณสักหนึ่งสองสองเมตรกว่านะ กับสามเมตรนะ นี่ครับ ส่วนเนี้ยคือว่าจะได้เก็บไว้เผาถ่านได้นี่แล้วได้กิ่งนี้อีกครับ เห็นไหมกิ่งพวกนี้เราก็ ริดเอากิ่งเข้ามา เอาเก็บเอาไว้เผาถ่านซอยเผาถ่านได้ ส่วนใบนี่ก็มีประโยชน์ครับพูดถึง นะใบนี้ เราก็มากองรวมกันไว้ นี่ครับ รวมไว้โคนต้นไม้นี่นี่โคนต้นลองกอง นี่เห็นไหมครับโคนต้นลองกองเราก็กองรวมกันไว้ รวมไว้เนี่ย เวลา ใบเขาร่วงหมดอะไรหมดเนี่ยกิ่งก้านสาขาพวกนี้ นะครับเราก็สามารถ มาสลัดเอาใบเนี้ยออกแล้วก็กิ่งพวกนี้เราไปทำเป็น เชื้อเพลิง ในการใช้เตาฟืนก็ได้นะครับ ตอนมันใบเขาแห้งแล้วเนี่ยสลัดใบออกแห้งก็ใช้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับที่เราตกแต่งไว้นะ ตั้งแต่ปีก่อนนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปไปดูกัน นี่ไม้ป่าครับชิงชันนะนี่ นี่ทุเรียนเพาะที่เราเพาะเมล็ดนะ ต้นก็สูงพอสมควร แต่ผมพาไปดูต้นที่ผมแต่งไม่นานแล้ว สวยมากเลย คือว่า เราสามารถเขาเรียกอะไร สอยได้เตี้ยมาก ว่าการสอยกันอะไรก็สะดวก ผมพาไปดู นี่ครับต้นนี้เป็นไงฮะ แต่งประมาณสักสองปีได้แล้ว เป็นครับเตี้ยดีไหม นี่ สูงประมาณสองเมตรนิดๆเองเห็นไหมครับ ตัดลงมาเขาก็ไม่ตายไหม ใบเต็มเลย นะครับ เนี่ยครับสะดวก จะสอยจะอะไรก็ง่ายครับ ต้นเขาเตี้ยประมาณสองเมตรนิดๆอยู่โคนต้นยาง นี่ครับเห็นไหมฮะ ยางนา เขาขึ้นเขาสูงอันนี้ก็ เขาก็อยู่ตามภาษาของเขาคือว่าเราแต่งเขากิ่งเขาเขาก็อยู่ เตี้ยนะครับ เนี่ยเขาเคยออกลูกแล้วลูกใหญ่ดีด้วยครับสวยดีลูก คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ